ไปไปตาท้ายตาท้าย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปต้องไปทำงานด้วย อืมเอาไงดีวะ อยากเล่นตัวคอจังเลย มาไหมสักหน่อยลองสักหน่อย ลองในแรงนี่แหละ <laughs> ว่าแต่จะเล่นอะไรอะ ถ้าได้ mid lane เออผมว่าผมจะเล่น Ringmaster ตั้งนานแล้วไม่ได้เล่นสักที โหดูลูกแก้วนี่ดิพวกโมเดลตัวใหม่ๆนี่ทำดีเนาะ อยากให้ไปปรับแก้พวกสเกลตัวละครเลย มันมีบางตัวที่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวบางตัวก็ตัวเล็กตัวเล็ก นี่อย่างวิลเลนเจอร์นี่ตัวใหญ่มากเลยนะใน ในในเกมเองอะ แล้วดู detail โมเดลโอ้โห นึกว่า แอล แอล มาดูกันว่าจะได้โอ้ได้เล่น mid lane ว่ะ เอาละ ได้เวลาทำให้พ่อแม่ภูมิใจ หยิบเลย อู้จะซุสเหรอ ซุส mid ปะหรือว่าซุส sup ปะ เรามีซับสี่เป็น เอส บี นะฮะ Spirit Breaker แล้วก็ Witch Doctor ในตำแหน่งของ sup ห้า โอเคน่าจะลิทกับ Ogre sup แล้วก็ซุดนี่น่าจะเป็น mid lane แล้ว carry ก็เลดคิงอู้ carry เราเป็น Drow Ranger ฮะ ไซโล นี่กูต้องเจอใครวะเนี่ยนี่ facet อะไรบ้างเนี่ย ครั้งล่าสุดที่ผมได้เล่น mid lane ก็นานไปแล้วอู้มีอาคาน่าสองคนเลยเหรอ ใช้ได้ใช้ได้ ฝั่งเราไม่เห็นมีเลยทำไม Drow Ranger เราไม่เห็นมีอาคาน่าเฮ้ย เกมนี้ไม่ไม่สนุกเลยวะ มาดูกันว่าเราจะแพ้เรนกันไหม ผมก็ไม่เล่น mid นานแล้วเหมือนกันนะเนี่ยแอบหวั่นๆเหมือนกัน ว่าจะไปแจกเขาโอ้โหได้ยืนหน้าอีกแล้ว last match ว่ะ ห้าหนึ่งสิบสอง นี่ไม่ใช่สกอร์ mid lane นะครับถ้าสกอร์อย่างเงี้ยไม่สมควรเป็น mid lane นะ แต่ก็ตายแค่หนึ่งเองแหละ เกมมันจะเร็วมากก็ได้
In im approach.
อู้เยอะเยอะเยอะ เวรกรรมละ อ้าไม่ได้
Forward flame flicker.
เฮ้ยเดี๋ยวเอา Flame Guard มาทำไม พลาดอันนี้พลาด
In all things. The road is endless.
อืมโอ้ขวดมันแพงจังเลยนะ เล่นเฟสครับน่าเบื่อน่าเบื่อนะ ไม่ได้อัพ Searing Chain มา
Hmm.
เอ้าว้าวอีก
I sizzle with knowledge. That was a
โอ้ไม่โดน
Prepare for a lesson.
Harmony must be earned.
มันมีวิธีไหนให้มันโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะ ไอ้ Searing Chain เนี่ย เวนจริงๆ เหมือนต้องสู้กับ อาร์ เอ็น จี ไม่หนุกเลย
Walk a warrior's
อะ ว่าวแดกแล้ว
Flame lights the I am under attack.
มันเห็นนะ เอ้ย โอ้โห แล้ว ตอนนั้นไปว่าเขาไปเยอะไง
Must be discovered.
โอ้ โอเค มันเห็น มันเห็นปะวะ อะ เดี๋ยวโคกดผิด <laughs> ไม่อยากให้ใครเห็นเลย <laughs> เงียบไว้เงียบไว้ ไม่มี ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้
All things.
ไม่มีใครรู้
Est.
ตัวปลอมนี่หว่าไอ้เหี้ย
What dangers lie here?
โอ้ฟัก อ่ะละ เริ่มละ เริ่มละ <laughs> เขาเรียกเป็นวัฏ วัฏจักร วัฏจักรวะ วัฏจักรแห่งการแพ้เล่น จริงหวาดนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ นอกจากดูรูน หรือไม่ก็กันคนมาแก๊ง มันเอาแน่
Who's that scorching fellow? Be ensnared in... None escape my fire.
Dire's structures are fortified.
สวย ชิบหาย ไม่มีมานานนะจ้า
Walk.
เวรกรรม อ้า
On and on again. Carry forth the flame.
เฮ้ย ได้เหรอ ได้ก็ดีเลย อย่างเงี้ย
All out of my chain.
มันอยู่ไหนวะ
Beware. Come forth, my friend. Your in
ไม่มีมานานแล้วจ้ะ
flames rush forth. All action, the flame protects me. Be on your way.
สวย ไหนเซอร์
All
vision ไปไหนหมด
must be discovered.
ไม่มี vision เลย ทำไม vision มันมีแต่ป่าตัวเองวะเนี่ย
Paths find serenity.
เพราะยิ่งงานอย่างนี้ผมก็จะยิ่งหมดพลังไปเรื่อยๆไง โอ้ มันเยอะฮะ
Be cautious. Be swift.
อ๋อ สวย อู้ สวยงามมาก เอาป้อมกัน ตอนนี้น่าจะสบายแล้วเพื่อนโคตรเก่งเลย โอ้เสียงเรื่องเชนสี่วิอ่ะ ไม่ต้องเล่นเลยนะ เรื่องเซนซีเรื่องเชนสี่วิ อันนี้จะเป็นเฟรมการ์ดบวกร้อยหนึ่ง งามๆเลยเนี่ยอะ สวย ยังเปิดหน้านี้ทิ้งไว้เลย ไม่มีมานา ทัสเกเต ทัสเกเต โอเค เกือบ อ้าไม่โดน โอ้ฟัก ไอ้เหี้ยซีลังเชนไม่ได้ ซีลังเชนไม่โดน อ่าถ้าเมื่อกี้ซีลังเชนโดนมันก็มันก็ได้แล้วไง อย่าขึ้นไปได้ไหม โอ้ต้องขึ้นแล้วล่ะอย่างเงี้ย ไปสิวะไปสิวะโอ้โห ยืนยาวเลยเมื่อกี้ โดนสตันอย่างยาวนาน นิดนึงจะเกิดแล้วโอ้ยเชี่ยโดนตัน ชิบหายดรเจอร์เอ้ยสวยเอ็กมาร์กสวยมาก
A journey without end.
ไอ้เชี่ย
It must be done. No path but through. What plans I have. Wondrous Black King Bar. <laughs>
โอเค ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ หมดทีม สวย ไอ้ที่มัน buyback สองคนนะเนี่ย
Lights the way.
เกือบตาย
Must be earned.
บางเป็นกระดาษเชีย
The enemy's top tower has fallen.
เอาเดี๋ยวดิ อ่าไม่มีชาร์จละ
Has fallen.
อ่า ฟักพลาด อ่าโทษ เออเลดคิงตาย สวย เลดคิงได้ back ครับ มีสักชิ้นไหมไม่มีเลย โอเค จบแล้ว ดีมัน <laughs> มีเพื่อนมัน backup อะเพื่อนมันเก่ง ไม่งั้นเกมนี้น่าจะจบแล้ว เฮ้ยเดอะตัวแท้งเนี่ยเรา damage เจ็ดหมื่นสี่เนี่ย อะไรวะเนี่ย จี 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 เหนื่อยละ